สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านค่ะ พบกับช่องยายนาวอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้พบกับช่องยายนาวสายฮา พาทำเกษตรนะคะ เกี่ยวกับต้นชวนชมอีกแน่นอนค่ะ วันนี้ยายนาวจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับชวนชม สายพันธุ์ดอกซ้อนอีกหนึ่งชนิดที่ยายนาวเปลี่ยนดินให้ต้นชวนชมต้นนี้จ้าทุกคน ยายนาวเปลี่ยนดินให้ต้นชวนชมสายพันธุ์ดอกซ้อน ตัวนี้น้องมีชื่อว่า ม่วงไต้หวันค่ะ ทุกคน บ้านไหนที่ยังไม่มีม่วงไต้หวันปลูกนะคะ บ้านไหนที่ยังไม่มีหามาปลูกได้นะคะเพื่อนๆ หรือว่าจะคุยกับยายนาวผ่านทางแชทก็ได้นะคะเพื่อนๆ สายพันธุ์ดอกซ้อนม่วงไต้หวันสวยมากๆค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ สีสดสีสวยนะคะ สีแปลกนะคะ เพื่อนๆแปลกๆ ต้นนี้ยายนาวทำการตัดแต่งยอด แต่งกิ่ง ปรับดิน เปลี่ยนกระถาง เปลี่ยนดินให้ ช่วงนี้ก็เลยติดดอกออกดอก กำลังดกเลยค่ะเพื่อนๆจ๋ายายนาวทำการเปลี่ยนดินให้ชวนชมต้นนี้ 25 วันแล้วค่ะ จะเข้า1 เดือนแล้ว ต้นชวนชมต้นนี้เริ่มติดดอกออกมา บานแล้วค่ะเพื่อนๆ บานแล้วชวนชม สีม่วงไต้หวัน ดอกของเขา จะเป็นทรง ตรงลงมานะคะ จะไม่เชิดขึ้นข้างบน เพราะว่า จะมีบางสายพันธุ์ก็จะ ขึ้นทรงเขาจะขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆแต่ม่วงไต้หวันเขาจะเป็นเหมือนว่าลำโพงนะคะ เพื่อนๆเขาดอกเขาก็จะก้มหน้าลงมาอย่างนี้นะคะ กับการดูแลกับการตัดยอดแต่งกิ่งนะคะ เพื่อนๆเปลี่ยนดิน เปลี่ยนกระถางให้กับชวนชมทุกๆ6 เดือนนะคะ ทุกคนเพื่อนๆค่ะการที่เราเปลี่ยนดินให้กับชวนชมทุก6 เดือน จะทำให้ชวนชมของเรางามนะคะ แล้วก็ติดดอกออกมานั่นเองค่ะเพื่อนๆ ถ้าเจอดอกไหนที่ เหี่ยว แล้วก็พร้อมที่จะร่วงเราเก็บทิ้งเลยนะคะ เพื่อนๆเนาะ ส่วนมาก ชวนชม ดอกซ้อนสายพันธุ์ซ้อนจะไม่ค่อยมีเมล็ดนะคะ เพื่อนๆ พอดอกเขาแก่แล้วเขาก็เหี่ยวแล้วก็ทิ้งเลยนะคะ เพื่อนๆจะไม่ค่อยติดดอก จะไม่ค่อยออกฝักเหมือนชวนชมนี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์ฮอลแลนด์นะคะ ยานาวก็จะเก็บไว้นะคะ เก็บไว้เผื่อว่าเพาะนะคะ เพราะเอา ต้นนะคะลำต้นแล้วก็มาทำการตั้งแท่นกับยอดที่เราตัดแต่งนะคะ ยอดที่เราตัดแต่งจากต้นต้นสู่ต้นนะคะ เพื่อนๆจาก สายพันธุ์ดอกซ้อนนะคะ เราก็จะเอาไป ตั้งแท่นนะคะ ต้นนี้ก็เป็นการตั้งแท่นนะคะ ยังเห็นรอยอยู่นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะยังเห็นรอยกับการตั้งแท่น เพราะว่าต้นนี้หลายปีแล้วค่ะเพื่อนๆ3 ปีแล้วนะคะ เพื่อนๆเนาะ3 ปีเราได้แค่นี้นะคะ เพื่อนๆกับการตัดยอดแต่งกิ่งนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ สีแปลกมากๆ จะแดงก็ไม่แดงจะช้ำก็ไม่ช้ำนะคะเพื่อนๆ แต่อีกหลายๆบ้านเขาก็น่าจะเรียกชื่อแปลกออกไปจากยายนาวแต่ยายนาวนะคะ ได้มายายนาวก็เรียกสีม่วงนะคะ ม่วงไต้หวันนะคะเห็นไหมม่วงเข้มนะคะเพื่อนๆ บางทีอาจจะเป็นกับกล้องด้วยนะคะ กับกล้องมือถือนะคะเพื่อนๆ นี่ยายนาวถ่ายทำวิดีโอออกมาให้เพื่อนๆได้เอามาศึกษาข้อมูลศึกษาความรู้นะคะ กับการ เปลี่ยนดินกับวิธีเปลี่ยนดิน ถ้าเราเปลี่ยนดินนะคะชวนชมของเราก็จะติดดอกออกมาเลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นไหมนี่คือยายนาวเพิ่งเปลี่ยนดินไป เกือบๆจะถึง1 เดือนแล้วค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะเขาจะติดดอกออกมาเลยนะคะเพื่อนๆนี่ก็คือรอยตัดยังเห็นไหมคะยังเห็นรอยตัดอยู่เลย แต่เขาจะติดช่อดอกออกมาเลยนะคะ เมื่อก่อนถ้าเราไม่เปลี่ยนดินแล้วก็เราไม่ตัดยอดแต่งกิ่งให้เขาก็จะยาวเฟื้อยออกไปแล้วก็จะไม่งามนะคะ ก็จะไม่งามนะคะ เพื่อนๆเขาก็จะไม่ติดดอกออกมาเลยนะคะ เพื่อนๆพอเราตัดแต่งกิ่ง ตัดแต่งยอดให้เขาก็จะติดดอกออกมาทันที ให้เราได้ชื่นชมทันทีค่ะเพื่อนๆสีสวยไหมคะเพื่อนๆ สวยงามมากๆค่ะ กับชวนชมสายพันธุ์ดอกซ้อน สายพันธุ์ดอกซ้อนจะไม่มีเมล็ดนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆไปเจอในเพจหรือว่าในอะไรที่ไหนบอกว่าขายเมล็ดเพาะเมล็ดเนี่ยยายนาวก็ไม่แนะนำนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆอยากได้จริงๆก็ให้หานะคะ ในเพจที่เขา ทำการตั้งแท่นต่อยอดนะคะ เพื่อนๆจะมั่นใจกว่าจะดีกว่าที่เราไปซื้อเมล็ดมาเพาะนะคะ เพื่อนๆเนาะเอาการที่ว่าเอาชัวร์นะคะ เอาชัวร์ก็คือซื้อต้นมาเลยค่ะ ถึงจะแพงหน่อยเราก็ซื้อนะคะสำหรับคนที่ชอบเห็นไหมคะ สีสวยมากๆค่ะ สีม่วงไต้หวันนะคะเพื่อนๆนี่คือม่วงไต้หวันที่ยายนาวปรับเปลี่ยนดินแล้วก็ตัดยอดนะคะ ตัดยอดแต่งกิ่งให้กับต้นชวนชมต้นนี้นะคะ เกือบจะ1 เดือนนะคะ นี่ค่ะ เปลี่ยนดินแล้วก็ช่วงนี้เป็นหน้าแล้งยายนาวก็จะใส่จะเติมกาบมะพร้าวสับให้หนาๆหน่อยนะคะ เพื่อนๆเนาะดอกไหนที่โรยแล้วก็เก็บทิ้งนะคะ เพื่อนๆนี่เป็นการ ปลูกต้นชวนชมที่ประสบความสำเร็จของยายนาวนะคะ เพื่อนๆยายนาวก็ ทำคลิปแล้วก็ทำเกร็ดความรู้เล็กน้อยมาฝากเพื่อนๆกับท่านที่รักต้นไม้ ท่านที่รักต้นชวนชมนะคะ ปลูกแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จ ปลูกแล้วยังไม่ติดดอก ปลูกแล้วยังไม่งามนะคะ ก็ลองมาศึกษาข้อมูล เกร็ดความรู้เล็กน้อยที่ยายนาวแบ่งปันความรู้จากประสบการณ์การปลูกนะคะ การเลี้ยงของตัวเองนะคะเพื่อนๆนะคะ กับการปลูกต้นชวนชมสายพันธุ์ดอกซ้อนหรือว่าสายพันธุ์ต่างๆ ยายมะนาวก็ปลูกหลายสายพันธุ์เช่นเดียวกันนะคะ เพื่อนๆเนาะก็ติดดอกออกดอกดีจริงๆค่ะเพื่อนๆเนาะ ยายนาวจะ ปลูกต้นชวนชมสายพันธุ์ดอกซ้อนด้วยการตั้งแท่นนะคะ ไม่ได้ปลูกด้วยเมล็ดนะคะเพื่อนๆพอเขา ยอดยาว ยอดยาวลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็ตัดยอดนะคะ ตัดยอดทิ้ง แล้วก็เราก็เอาไปปรับแต่ง แต่งกิ่งนะคะ แต่งกิ่ง ใส่กิ่ง ตั้งแท่นเห็นไหมคะ นี่ก็คือเป็นการตั้งแท่นที่ยายนาวทำไว้กับ ต้นชวนชมที่เราเพาะไว้ เราก็เอามาทำเป็นการตั้งแท่นเปลี่ยนยอดนะคะ จากชวนชม เพราะว่าชวนชมสายพันธุ์เนี่ยค่ะ สายพันธุ์ต่างๆนะคะ จะไม่เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆเราก็ได้ เมล็ดมาจากชวนชมสายพันธุ์ฮอลแลนด์นะคะเขาจะติดฝักนะคะเขาจะมีฝักออกมานะคะ มีฝักออกมาแล้วเราก็เอามาเพาะนะคะ พอเราเอามาเพาะมาเลี้ยงแล้ว พอเขาโตแล้วแข็งแรงแล้ว เราก็เอามาทำการตั้งแท่นแบบนี้นะคะ เราก็ตัดข้อตัดยอดที่ชวนชมสายพันธุ์ดอกซ้อนที่เรามีนะคะ เราก็เอามาทำการตั้งแท่นนะคะ ด้วยใส่ถุงซีลนะคะ ถุงซีลตั้งแท่นนะคะ ให้สนิทนะคะเขาก็จะติดนะคะ เพื่อนๆเราก็จะได้ ชวนชมสายพันธุ์ดอกซ้อนต่างๆนะคะ ออกมาอย่าง สมบูรณ์แบบนะคะ เพื่อนๆอย่างสวยงามอย่างสมบูรณ์แบบนี่ยายนาวก็ทำไว้ช่วงฤดูฝนนะคะ ก็โตแล้วนะคะ เพื่อนๆพร้อมที่จะติดดอกออกดอกออกมาให้ได้ชื่นชมแล้วนะคะ เพื่อนๆกับการ ปลูกชวนชมสายพันธุ์ดอกซ้อนนะคะ สายพันธุ์ดอกซ้อนจะปลูกด้วย นำเมล็ดนะคะนำเมล็ดมาเพาะแล้วก็ทำการตั้งแท่นกับสายพันธุ์ดอกซ้อนนะคะยายนาวก็ตอนแรกๆยายนาวก็จะซื้อแม่พันธุ์มานะคะ เพื่อนๆซื้อแม่พันธุ์มาแล้วเราก็นู่นคือฝั่งที่เป็นแม่พันธุ์ให้ยายนาวเนาะลองผิดลองถูกทำผิดทำถูกมานานพอสมควรค่ะเพื่อนๆหลายปีพอสมควรกว่าจะประสบความสำเร็จในการปลูกต้นชวนชมนะคะเพื่อนๆบางคนก็บอกว่าชวนชมเป็นต้นไม้ที่ปลูกยากไม่ยากเลยนะคะเพื่อนๆไม่ยากเลยถ้าเราเข้าใจวิธีดูแล วิธีปลูกวิธีรักษานะคะเลี้ยงง่ายค่ะเพื่อนๆเนาะเลี้ยงง่ายยายนาวจะทำ หลายๆคลิปหลายๆขั้นตอนออกมาให้เพื่อนๆให้ FC หลายๆคนนะคะที่ รักในการปลูกต้นชวนชมแต่ไม่ประสบความสำเร็จปลูกมาแล้วก็เกิดรากเน่าปลูกมาแล้วก็ไม่ติดดอกนะคะเพื่อนๆก็มีคลิปเก่าๆของยายนาว สามารถกลับไปชมคลิป เก่าๆของยายนาวได้นะคะเพื่อนๆว่าการปลูกแต่ละครั้งการตัดยอดแต่งกิ่งการทำให้ชวนชมติดดอกออกดอกทำอย่างไรก็มีคลิปเก่าๆของยายนาว แนะนำนะคะพอเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่รักต้นไม้ที่รักในการปลูกต้นชวนชมอยู่นะคะเพื่อนๆลองไปศึกษาข้อมูลดูนะคะว่าดีหรือไม่ก็ลองเอามาปฏิบัติใช้กับต้นไม้ของตัวเองได้นะคะเพื่อนๆยายนาวปลูกมาเนี้ยก็หลายปีพอสมควรยายนาวก็ลองผิดลองถูกมาจนประสบความสำเร็จในการดูแลในการปลูกในวิธีปลูกวิธีดูแลต้นชวนชมให้ติดดอกออกดอกให้ รากไม่เน่า รากเน่าและแก้ไขอย่างไร แก้ไขอย่างไร ปรับปรุงอย่างไร มีหนอนมากินใบ แก้ไขอย่างไร ก็มีคลิปเก่าๆนะคะ สามารถกลับไปดูย้อนดูคลิปหลายๆ คลิปหลายๆ EP ที่ยายนาวทำออกมานะคะ เพื่อนๆ ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กน้อยสำหรับคนที่รักในการปลูกต้นชวนชมนะคะ วันนี้ยายนาวก็พาเพื่อนๆมาชมนะคะ กับต้นชวนชมสายพันธุ์ดอกซ้อนของยายนาวอีกหนึ่งต้นก็คือ สีม่วงไต้หวัน เพิ่งเปลี่ยนดินมาได้เกือบๆจะ 1 เดือนก็ติดดอกออกดอกมาแล้ว ตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จนะคะ ติดดอกออกดอกมาเปลี่ยนดินจากที่เราเปลี่ยนดินให้นะคะ เพื่อนๆอยากให้ต้นชวนชมของตัวเองติดดอกออกดอกแล้วก็สวยงามนะคะ ใบรากไม่เน่านะคะ ก็พยายามเปลี่ยนดินทุก 6 เดือน แล้วก็ให้ชวนชมของเราตั้งอยู่กับแดดตลอด 24 ชั่วโมงก็ดีนะคะ อยู่แบบนี้เราก็มีความสุขกับต้นไม้ของเรานะคะ เพื่อนๆสำหรับคนที่รักต้นชวนชมสำหรับคนรักการปลูกต้นไม้ดอกไม้ประดับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกดไลค์ฝากเพื่อนๆกดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องยายนาวด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ฝากกดแชร์ให้ยายนาวด้วยค่ะ เพื่อนๆขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ